สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมาส่องความสามารถ Lighter นะครับ หรือว่าหมื่นฟาเรนไฮต์เนี่ย จาก ไลฟ์แพทนะทุกคนว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ Lighter เป็นตัวละครสาย stun นะครับเออ stun and tank ตำแหน่ง tank on field นะครับ แล้วก็อุรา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 นะเออในจังหวะที่เขาต่อยด้วยท่าอุราอุรานะครับเขาก็จะสามารถเอ่อ soft damage นะครับ ก็คือได้รับ damage ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับการเอามายืนแทงได้นะ โดยที่เขาจะมีหลอดพลังงานพิเศษนะครับ อยู่ข้างบนใต้ชื่อเนาะ ไอ้หลอดนี้นะครับ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองทีละนิดทีละนิดทีละนิดอย่างช้ามากนะครับ เอออย่างช้ามาก แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษหลังจากที่ไม่ว่าตัวละครใดๆก็ตามในทีมนะครับ กดใช้ skill เอ่อกดใช้ skill อี เอ็กซ์ ที่มันกินหลอดพลังงานนะครับ หลอดพลังงานที่เพื่อนๆเขาใช้ไปเนี่ย มันก็จะถูกแปรผันนะครับ กลับมาเป็นหลอดพลังงานพิเศษให้กับตัวของ Lighter เนี่ยประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไอ้หลอดพลังงานนี้มันถึงระดับ แปดสิบ นะครับ เมื่อไหร่เนี่ย Lighter เนี่ยจะสามารถใช้ท่าออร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 ่าแบบรุนแรงแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งท่านี้มันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น และสามารถทำให้ monster ติด stun ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะมันก็จะเพิ่ม Daze ให้กับตัวของ Lighter นะครับ ได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ซึ่ง Lighter มันจะสามารถเข้าสู่โหมดท่าออร่าออร่าได้ง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด skill E แล้วก็ต่อยหรือว่าการสลับตัวนะครับ Quick Assist เข้ามาแล้วก็มาต่อยอะไรอย่างเงี้ย มันพร้อมที่จะเข้าสู่ Quick Assist อยู่เสมอเวลานะครับ เออ แล้วเวลาต่อยเข้าไปปุ๊บมันก็พร้อมที่จะเข้าสู่ท่าออร่าออร่าได้ได้อย่างง่ายดายนะ แต่ว่าการการที่หลอดพลังงานมันจะขึ้นมาที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย มันอาจจะต้องมีการใช้เวลานิดนึงนะครับ นอกจากว่าทีมเราสามารถปั่นพลังงานได้เยอะมาก สามารถกด skill แบบรัวๆกันทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ตัวของพลังงานของ Lighter เนี่ย สามารถเต็มได้ไวนะครับ แต่ปกติเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าความพิเศษของไอ้ท่าออร่าออร่าจริงๆเนี่ย คือการที่จังหวะสุดท้ายทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีจังหวะที่เขาพุ่งเข้าไปต่อยแบบรุนแรงนะครับ ไอ้ตรงนั้นแหละคือจุดขายทุกคน เพราะทุกศัตรูนะครับที่โดนท่าปิดท่าพุ่งต่อยรุนแรงตรงนั้นนะครับ จะทำให้มันมีความต้านทานน้ำแข็งและไฟลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันนานนะครับ เอ่อ debuff นี้จะอยู่นาน สามสิบ วิเลยนะ และถ้าหากศัตรูตัวนั้นโดน stun นะครับ มันก็จะ stun นานขึ้นอีก สาม วินะครับ โอ้นี่ดีมากนะทุกคน เออ monster อยู่ในโหมด stun นานขึ้น สาม วินี่มันสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ด้วยตัวคูณ stun ที่มันมากขึ้นด้วยอะไรต่างๆนะ และถ้าทุกคนสังเกตตรงใต้ใต้ตัวละครนะครับเออมันจะมี buff ที่เหมือนรูปไฟหรืออะไรสักอย่างตรงนั้นนะทุกคนเวลาเขาโอร่าโอร่าโอร่าหลอดมันก็จะพุ่งไปเต็มใช่ไหม ไอเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะว่ามันสามารถ buff โบนัสน้ำแข็งและไฟนะครับให้กับทีมได้นะครับถ้าเต็ม stack เนี่ยเอ่อ core passive level F นะครับครับ F เนี่ยณเวอร์ชันเซิร์ฟ test ณปัจจุบันนะครับเออเข้าจริงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเท่าที่เราไปแอบส่องมาดูเนี่ยที่เซิร์ฟ test ปัจจุบันสามารถ buff โบนัสไฟและน้ำแข็งได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ <laughs> เรียกได้ว่ามันคือคาซึฮะนะครับของเกม zzz เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับธาตุไฟและน้ำแข็งเท่านั้นนะสามารถลดต้านได้นะครับเพิ่มโบนัสไฟได้นะครับแล้วก็ยังสามารถยืด stun ได้อีกนะครับนานขึ้นอีกสามวิถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับสำหรับสายกล้ามที่เป็นน้ำแข็งและไฟนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ดี พี เอส น้ำแข็งและไฟมันก็จะมีโซเยอร์สิบเอ็ดนะครับและเอเลนนะเอเลนนะครับ ซึ่งการที่จะให้ passive เขาทำงานเนี่ยเราก็จะต้องจัดทีมคือหนึ่งต้องเป็นทีมบุตรแห่งคาริดอนเนาะกับสองนะครับหรือจะเป็นทีมที่มาคู่กับตัวละครสายกล้ามสายโจมตีนะครับซึ่งเขาสามารถเพิ่ม damage น้ำแข็งกับไฟได้ตอนนี้มันก็มีแค่เอเลนกับโซเยอร์สิบเอ็ดเนาะ ถ้าไปช่วย buff เบอร์นิสอย่างนี้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเบอร์นิสนี่ยังเป็นถือว่าเป็นบุตรแห่งคาริดอนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติใครเล่นตัวละครสายอื่นที่ไม่ใช่สายโจมตีนะครับเช่นบางคนเล่นเบน ดี พี เอส อย่างเงี้ยคุณก็สามารถยัดลูซี่เข้าไปได้เออเพราะว่าลูซี่ก็เป็นบุตรแห่งคาริดอนมันก็จะทำให้ตัวของ passive ของไลเตอร์ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ทีมไฟน้ำแข็งนะครับทีมไฟน้ำแข็งเป็นหลักสำหรับสายกล้ามนะตัวนี้นะครับเออเรียกว่าเอ่อคาลือคาซึฮะนะครับจะเรียกเป็นคาซึฮะหรือว่าชิโรเนนนะครับสำหรับธาตุไฟน้ำแข็งของ zzz ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูตอนตัวเข้ามาจริงๆอีกทีนึงว่าเขาจะปรับเปอร์เซ็นต์ให้ไปอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วถ้าสมมุติเราเล่นแค่ เอ บี ซี เนี่ยตัว buff มันจะอยู่ที่ลำดับเท่าไหร่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยโอ้ก็น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับน่าสนใจมาก ดูแล้วดีกว่าที่พี่คิดไว้เยอะเลยนะครับตัวนี้ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ